ไหนตัวแก
สวัสดีครับก็สู่กับรายการเซียวเป็นวิกบนะครับมีไม่29และอยู่กับพ่อคุงเย่ แล้ววันนี้ไม่รู้ผมมาเพื่อจะสอน
แล้วเขาอะตัวเขาล่ะเลโอนะ
ไม่แกเป็นทาโร่ นะ คุณโพคุงเป็นอุลตร้าแมนทาโร่ผมจะพาคุณโพคุงฝึก เฮ้ยเผลอไปลบโทษครับท่านผู้ชม แป๊บนึง ไอ้ปีกดไมค์กดตัวโอเลย กดโอ น่ะ ค่าของเดียวนะครับฝึกได้มันจะได้ ใครก็ได้ผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งก่อนที่มันกำลังโหลด ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยสิว่าผมต้องฆ่าอะไรก่อนถึงจะได้โฟฟี่ผมอยากได้โซฟี่ฟี่
โซฟี่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ อ้าวเดี๋ยวพากดได้ นี่เป็นคำอธิบายของพี่โตนี่เป็นคำพูดของอุลตร้าแมนทุกคนนะครับ อ่ะพี่เดี๋ยวเขาพาแกเล่นอันนี้เดิน อันนี้เดินอันนี้เดิน อะไรวะ กระโดดอ่ะ
กด R1 แล้วก็เราไปเล่นแล้วก็กด O ทีเดียวเลยเหรอ
เนี่ยเขาให้แกดู อ่ะขั้นแรกนะพี่จับอันนี้ นะ อ่ะแรกนะอันนี้ไอ้แกเดินแล้วแกก็ เฮียอะไรวะเนี่ย ทำอะไรมันจะตรงกับไอ้ตัวไอ้ที่ไอ้โฟฟี่มันพูด ไอ้เว้ยยา ไอ้พี่แกนี้แล้วแกก็กดตัวแกจับครั้งแรกแกต้องจับไอ้นี่ล็อกเอาไว้ก่อน
เอาพี่ค่ะ จับโอล็อกเหรอ
ไม่ใช่จับ X ล็อกแล้วแกก็ แกกดตัว O แล้วต่อยอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอแกกด X อย่างนี้ไว้ ถ้าแกกด X แล้วแกกด O ก็จะเป็นท่า R1 แต่ถ้าแกกด X X X ไปเลยก็จะอีกท่าหนึ่งแกกด R1 กด R1 เอาไว้แล้วดูตรงที่เขาเล่น เห็นไหม เขาได้แค่นี้ง่ายมากเลย
กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โออ่ะ กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โอ
กด R1 แล้วก็กด O เลยเข้าใจไหม เราออกจากเกมเล่นเป็นยัง
เป็นละคู่กันเหรอทีคู่กันเหรอ ฮะ
ไป standby ที่ตัวเอง
ไหนอ่ะ
ตาจอยแก อย่าจับ ก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคุณโชคุงก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะเกี่ยวกับท่าไม้ตายนี่มันเรียนรู้ไปแล้วแต่มันยังไม่รู้ว่าท่าไม้ตายมันทำยังไง
สู้กันเองเหรอ สู้กันเองเหรอ
ใช่เรามาดูกันว่าคุณโพคุงจะเล่นได้แค่ไหน
ได้
หรือยังเนี่ยพี่ไม้
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
ไกอา
อยู่แล้ววะ
เอา
เป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้ย สารน้ำแข็งเนี่ยนะ
ก็มันเท่าที่เป่ายิงชุบมันบอก ปาริฉัตร อุลตร้าแมนเฮนชิน ปะกมา
โอ้ย อย่าเพิ่งสู้ขอให้เข้ามาใกล้ก่อน
โอ้
มาพี่มาหาพี่ค่ะพี่มาหาพี่ค่ะ เร็ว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 
โอ้ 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 ไปเปลี่ยนร่างแป๊บ
ไหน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 
อู้เปลี่ยนร่างดิเขาเปลี่ยนร่างก่อน
เปลี่ยนร่างยังไงเหรอ
แต่เปลี่ยนไม่ได้เขาจะเปลี่ยนได้ เอาโจมตีทำไม เขาเปลี่ยนกัน นี่ก็โอ้ยรำคาญละ โอ้เปลี่ยนกันดิ นี่จะใช้เป็นอย่าง
ใช้เป็นเหล้าตัวสี่เหลี่ยมมันก็โอ
แต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์รู้ไหมเพราะอะไร
เอาแกมีกรอบป้องกันเหรอ
โอ้
อ่ะ
ก็แกไม่ ได้บอกนี่แกกด ก็ไม่ได้บอกนี่ว่า
โอ๊ย
นี่นี่นี่
แต่เขาไม่ได้บอกนี่ว่ามันจะมีเกาะด้วยไง นี่แน่ไม่ใช้หรอก โอ้ โอ้โอ้เละหนาวหนาวโอ้
ตายเขาเนี่ย
ถ้าเมื่อไหร่เขาดาวแล้วแกจะกดสามเหลี่ยม บู นี่แน่ไม่ใช้หรอก คนที่ใช้อะเขามากกว่า
โอ้ย
แล้วก็หุ้ย
ทำไมไอ้จะขึ้นบันไดแล้วครับ
เข้าไปดูสิ
ไปเลยนะ
เออ วางไว้ไอ้บีหยุดก่อนสต็อปไปก่อนไปเอา
เอา <laughs>
เล่นได้ยังกำลังนั่งอยู่เลยเจ็บแพ้ ไม่เอาไม่มีวันแพ้
ไม่ได้เว้ย
แต่โกคู จะชนะ
เอา เอาชม
อุลตร้าแมนไมกี้จะแพ้แต่โกคูไม่ยอมแพ้คราวนี้
คำหนึ่ง
เล่นไปแล้ว
เอาไป
มัน เลยคราวนี้ เล่นได้ยังจะกดแล้วนะ
อย่าเพิ่งกด พี่เร็วๆหน่อยสิ
อะไร
มาช่วยจับหน่อยสิ เอาไง
เดี๋ยวอยากเล่น
พี่จับเหมือนเดิมจับเหมือนเดิม
จับแล้วจับแล้ว
ต่อแล้วครับต่อแล้วครับมาลุยกัน โอ้
เอาโทรศัพท์ครับพี่เอาโทรศัพท์ไปให้แม่ก่อนครับ
อันนี้มัน
เอา
ป้าหมวย ฮัลโหลครับ อ๋อยังไม่ไปกินสเต็กครับรอพ่ออยู่ครับ ครับ ออกมาทำไมเลยฮะเอามารับพี่เหรอครับ
สนุกเลย อันนี้เล่นอยู่เลย
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวแค่ได้ครับ พี่กำลังแกผมอยู่ครับ ป้าต่อพี่
เล่นยากอะไรวะ
อ๋อพอดีครับผมไปรับโทรศัพท์มานะแม่โพคุงโทรมานะ
เฮ้ยไม่เป็นไร ยังไงก็มีกล่องสี่เหลี่ยม
ที่ไหนวะ
เอากดยังไง
แกต้องกดพร้อมกับเขาเว้ยแกต้องดู แกต้องดูก่อนว่าคือเขาจะกดปุ่มไหนก่อน ปิดฉากแล้วโพ ลาก่อนโพ
บ๊ายบายนะ
เจอกันโลกหน้า
ตายแล้ว
โอ้ยขนาดยังไม่เปลี่ยนร่างใหม่นะนี่
ต่อไปอ่ะ
จบแล้วครับก็จบกับคลิปโพคุงแล้ว